I want take over, man, this year, man.
Not easy อีสาน shit, man. I like taking over. We go viral.
Go, go. Gotta go get it.
We go viral with this shit, man.
Gotta go get it, man.
Find your time out. We go. Hey, turn me up, bro. Alright, G, let's go. Yeah. ไอ้บอกกูเคารพกูมันผู้พัน เธอบอกเธอชอบตอน YOUNG J พ่นควัน I'm trying to fuck แต่แฟนมึงอยากจะตั้งครรภ์ yeah. ฟังแบงค์ร้อย I'm trying to get this แบงค์พัน yeah. เอาเงินมามัดเราก็เป็นแบงค์รู I was on the block in the bando ไม่กินแอลกอฮอล์ I'm trying to pour me a four yeah. Let me sip serve I don't fuck with แสงโสม yeah. เมาแล้วก็นอนพวกกูไม่ได้หักโหมรักสุขภาพ I be smoking ผักคงดีไซน์ในเสื้อผ้าที่กูเอามาผสมสาวมึงอยู่กับกูอาจจะทำมึงสับสนเชื่อกูปรุงยามันก็เลยแรปแรชาติปีนี้ไม่ธรรมดาเพราะเอาไว้มาอาละวาด Go too hard คนเขาบอกว่าเกินคาดชาติที่กลับมาจากที่เธอเคยเมินหน้ายังใจซีซัน I don't wanna hear no reason เคยแม้แต่ที่จะคิดสัน I'm in the foreign ไม่ใช่นิสสันไอ้บอกทูเคารพกูมันผู้พัน เธอบอกเธอชอบตอน YOUNG J พ่นควัน I'm trying to fuck แต่แฟนมึงอยากจะตั้งครรภ์ yeah. ฟังแบงค์ร้อย I'm trying to get this แบงค์พัน yeah. เอาเงินมามัดเราก็เป็นแบงค์รู I was on the block in the bando ไม่กินแอลกอฮอล์ I'm trying to pour me a four yeah. Let me sip serve I don't fuck with แสงโสม yeah. I'm fucking with the baddest bitches in the city. I been stacking bank เท่าปีหน้า making million. I'm a big gripper มึงแต่งตัวแค่พอเป็นพิธี I'm a big C but you don't know nothing about it. Spend a lot of money on clothes but I ain't gonna spend it on a hoe. มึงกำลังจะได้เป็นลูกคม เด็กๆร้องไห้ขี้มูกโป่งตัวไป in the day กูต่ำตม Now we drip ไปจนลื่นล้มไม่เคยลืมสักทีว่าคืนวันที่คืนคงยังมีแสงไฟให้ I can see ตอนมืดมนเธออาจต้องใช้เวลาเป็นปีถ้าหากจะลืมผมคนเคยบอกว่ากูไม่ดีตอนนี้มาชื่นชมกูมันผู้พัน เธอบอกเธอชอบตอน YOUNG J พ่นควัน I'm trying to fuck แต่แฟนมึงอยากจะตั้งครรภ์ yeah. ฟังแบงค์ร้อย I'm trying to get this แบงค์พัน yeah.